แล้วไป เสร็จปากเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เลียหัวนะแกะตังติ่งออก
วัวไม่ได้ผูกไม่ได้มัดปล่อยไว้ในคอกแบบนี้ ก็ยังจะแบบหาที่นอนแต่เราก็ไม่ไว้ใจถึงว่าจะเป็นวัวเราแต่ก็ไม่ไว้ใจนะคะเพราะว่าช่วงเขาคลอดลูกเขาจะแบบ ห่วงลูกก็จะมีความดุร้ายตามธรรมชาติ ความรักลูกห่วงลูกเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวด้วย เพราะวัวเราไม่ได้ผูกเลย คอกกว้างจะเดินไปไหนก็ไป ไม่นอนถ้านอนเราพอจะช่วยดึงได้ รอรอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่ดูลักษณะนม ค่อนข้างจะห่าง ทางเราก็นึกว่าน่าจะเป็นตัวผู้ ถ้าดูลักษณะนมนะคะ ไม่ยอมนอนจะได้ช่วย เบ่งออกเบ่งออกลูกเบ่งออกได้แล้วไปอืด อืด อืด นอนแล้ว เบ่งออกลูกเบ่งออกอืด เอาไปติดคอกหมูมันก็ได้ด้วย เบ่งออกเบ่งออกอืดเบ่งลูกเบ่ง อืด อืดเบ่งแล้วเบ่งแล้วโอ้ยโอ้ยอืด อืด อืด อืดโอ้ยเนาะ บดซวงไว้นานออกเลย เบิ้งออกเบิ้งออกเบ้งออกลูก อืด อืด อืดบ่พออย่างอีกเด้อนะ อืด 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 นอนลงลูกนอนลงอืดเออนอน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 โอ้ยนอน อืม คล้องแล้วก็มัดหัวไว้ใส่แล้ว ต้องคล้องเสียกแล้วก็มัดมันไว้หม่อง ทั้งใดทั้งนึง เพราะได้ว่าเขาไปดึงได้ เบ่งออก สีคือแม่บ่เนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นผู้หรือเมีย สี พ่อพันธุ์เจ้าแท็กเตอร์สีแดงแม่สีดำ แต่แม่โคบานี่มันจะดำๆแดงๆเนาะ ดูลูกเขาจะเป็นอย่างไรเนาะ ดำกับแดงแต่เราผสมเทียมงวดที่แล้วบามันแดงเขาก็ให้ลูกแดง ดึงออกนี่
จกปากจกปาก
เฮ้ยมันหายใจไม่ออกตัว โอ้โห
ดึงเลยดึงเลย
หยุดแล้วหยุดแล้ว ค่อยๆหน่อย
อืม รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
น้ำออกจากปากเต็ม คำคำ
โอ้ย
ตกเปื้อ
โอ้ยกำ
ไปเร็วข้อพับข้อพับ
เร็ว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 
ดึงดึงขารถไม่เป็นหรอก
โอ้ยยกใจละ โอ้ยระวังซ้ายด้วยนะ
แล้วไป
อ๋อตัวใหญ่เลย
เสร็จปากเลย มันเป็นหยังมันเป็นหยัง เห็นเรียกหัวนะแกตักตีนออก
โอ้บักคำ ดำปุ๊บเลย
อืมมาหุ่มกันแล้วบ่เนาะ
สีแม่มัน ไป มากวนกันนี้ ผมใหญ่กว่าดอกเว้ย แกะเนี่ย